สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอดแคสต์ที่จะพามาทำความรู้จักหุ้นไทย วันนี้เป็น อี พี ที่สี่ และหุ้นที่เราจะพามาทำความรู้จักวันนี้ก็คือหุ้น COM7 หรือบริษัท คอมเซเว่น จำกัดมหาชน เพราะนี่คือหุ้นที่ไม่ใช่แค่ร้านขายมือถือธรรมดา แต่เป็นยักษ์ใหญ่ค้าปลีกสินค้าไอทีของไทย ที่กำลังขยายอาณาจักรออกไปในหลากหลายธุรกิจใหม่ๆ COM7 ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเปิดเป็นร้านขายปลีกที่ห้างพันทิพย์พลาซ่า และจดทะเบียนก่อตั้งบริษัทเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยขายสินค้าไอทีในลักษณะค้าส่งให้แก่ร้านค้าทั่วประเทศ ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นธุรกิจค้าปลีกเป็นหลัก และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบัน ณ คิว สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสาขาอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด สาขา และมีโมเดลธุรกิจหลักๆ อยู่ อยู่ถึง เก้า กลุ่ม โดยโครงสร้างรายได้ตามประเภทธุรกิจมาจากธุรกิจค้าปลีกมากถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอีก สามเปอร์เซ็นต์ เป็นธุรกิจอื่นๆ ธุรกิจแรกนะคะ เป็นธุรกิจค้าปลีก โดย COM7 มีร้านค้าปลีกหลายรูปแบบ แบ่งเป็นหลายประเภทได้แก่ หนึ่ง ร้านขายสินค้าไอที โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริษัทได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ร้านขายให้มาใช้ชื่อเดียวกันภายใต้ชื่อ Banana เพื่อเป็นการสร้างแบรนด์ให้ง่ายต่อการจดจำ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ทำระบบร้านค้าเครือข่ายหรือแฟรนไชส์ภายใต้ชื่อร้าน Banana เน้นตลาดต่างจังหวัดในพื้นที่อำเภอรองที่ยังไม่มีสาขาของบริษัท และณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสาขารวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า สาขา และในปีเดียวกันก็ได้เปิดตัว Banana Outlet เป็นแลนด์มาร์คไอทีสำหรับสินค้าลดราคาที่ใหญ่ที่สุดแห่งแรกในประเทศไทย ณ ห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ และมีการขยายสาขาเพิ่มเติมอีก สอง ที่คือ สาขามาร์เก็ตวิลเลจ สุวรรณภูมิ และสาขาสยาม พรีเมียมเอาท์เล็ต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเปิดตัว Banana Stand Alone โดยณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสาขาทั้งหมด เจ็ดสิบ สาขา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเข้าซื้อกิจการของ เบเบโฟน เพื่อเป็นการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าประเภท เอ็กเซสซอรี่ มากขึ้น สอง ร้านค้าที่เน้นขายสมาร์ทโฟน โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าประเภทสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โดยเฉพาะภายใต้ชื่อร้าน Banana Mobile และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัทได้ซื้อทรัพย์สินของบริษัทบางกอกเทเลคอม เก้าเก้าเก้า จำกัด ภายใต้ชื่อแบรนด์ บี เค เค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการเข้าซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของบริษัท ดี เอ็น เอ รีเทลลิงค์ จำกัด ภายใต้ชื่อแบรนด์ คิงคองโฟน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทได้ทำสัญญาซื้อทรัพย์สินของบริษัท ไอบริดจ์ พลัส เน็ตเวิร์ค ได้แก่ร้าน ออปโป้ ร้านหัวเว่ย ร้านวีโว่ ร้านเรียลมี และร้านซัมซุงแบรนด์ช็อป และในปีเดียวกันบริษัทได้ซื้อทรัพย์สินของบริษัท บุญชัยธุรกิจหาดใหญ่จำกัด บริษัทบุญชัยค้าส่งจำกัด บริษัทวิชั่นไอทีจำกัด ได้แก่ร้าน ร้านบุญชัยช็อป ร้าน Oppo ร้านหัวเว่ย ร้าน vivo ร้าน Xiaomi ร้าน Realme และร้าน Samsung เพื่อเพิ่มช่องทางในการขาย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทได้ทำสัญญาซื้อทรัพย์สินของบริษัทแม่วังสื่อสารแอนด์ซัพพลายจำกัด ได้แก่ร้านแม่วังสื่อสาร ร้านซัมซุง ร้าน Oppo และร้าน vivo รวม ยี่สิบสอง สาขา สาม ร้านขายสินค้า Apple ด้วยความนิยมที่โตต่อเนื่อง บริษัทจึงทำสัญญาเป็น Authorized Reseller ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยเปิดร้านจำหน่ายสินค้า Apple ภายใต้แบรนด์ Studio เซเว่น และร้าน U Store ที่มีสาขาอยู่ในมหาวิทยาลัยสำหรับนักเรียนและนักศึกษา ปัจจุบันร้าน Studio เซเว่น มีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สาขา ร้าน U Store มีจำนวน สิบเก้า สาขา โดยที่บริษัทเน้นขยายสาขาไปยังต่างจังหวัดเมืองรองเพิ่มมากขึ้นด้วยความต้องการเพิ่มของลูกค้าในแต่ละพื้นที่ค่ะ สี่ ร้านแบรนด์ช็อป นอกจากบริษัทจัดทำร้านค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเองแล้ว บริษัทยังมีร้านค้าภายใต้แบรนด์ช็อปอื่นๆ เช่น Samsung Shop Oppo Shop Huawei Shop Vivo Shop Xiaomi Shop Realme Shop และ Honor Shop โดยร้านค้าเหล่านี้ส่งผลดีต่อทั้งบริษัทและแบรนด์สินค้า ทั้งในด้านของความน่าเชื่อถือและเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าประเภทสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตของแบรนด์ชั้นนำต่างๆ ห้า ร้านขายยา เวชภัณฑ์ และอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก COM7 ได้ร่วมกับบริษัทย่อยของทาง บี ดี เอ็ม เอส เพื่อประกอบธุรกิจร้านขายยาภายใต้ชื่อ ด็อกเตอร์ฟาร์มา หก ร้านขายอาหารและอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง โดยทาง COM7 ได้ร่วมมือกับ เพทพอล ที่เขาเป็นสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีสัตว์เลี้ยง ทำ จอยท์เวนเจอร์ ตั้งบริษัท โฟร์พอล จำกัด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดสาขาแรกที่ ปตท.พระราม สี่ พร้อมเปิดตัวแอปมือถือ เพทพอล เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทได้รับสิทธิ์เป็นผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของทางแบรนด์ พอลดี้ เจ็ด กลุ่มร้านสินค้า ไอ โอ ที แกดเจ็ต และไลฟ์สไตล์ ด้วยความนิยมของสมาร์ทโฟนและสินค้า ไอ ที ที่โตต่อเนื่องค่ะ ทำให้ตลาดสินค้าแกดเจ็ตและไลฟ์สไตล์ขยายตัวแรง บริษัทจึงเปิดร้าน บี บี Beyond the Box และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีการเปิดตัวร้าน Case Club เจาะตลาดเคสมือถือหูฟังและอุปกรณ์แฟชั่นด้านไลฟ์สไตล์ ปัจจุบันมี หก สาขา และก็บริษัทมีแผนเดินหน้าขยายธุรกิจกลุ่มแกดเจ็ตและไลฟ์สไตล์ต่อ เพื่อเป็นการเพิ่มความหลากหลายของสินค้าและครอบคลุมความต้องการของลูกค้ามากขึ้น เรามาดูกันในส่วนของ Product Sale Mix นะคะ อันนี้จะเป็นภาพของไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเห็นได้ว่ายอดขาย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะมาจากสินค้าประเภทสมาร์ทโฟน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากสินค้า Accessory สิบสามเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแท็บเล็ต ในส่วนของ เก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสินค้าประเภท ไอ ที นะคะ แล้วก็อีก สามเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสินค้าประเภทอื่นๆนะคะ มาต่อกันที่ธุรกิจที่สองนะคะ เป็นธุรกิจในเชิงพาณิชย์และลูกค้าองค์กรค่ะ หรือว่า บี ทู บี ค่ะ โดยบริษัทจะเรียกธุรกิจกลุ่มนี้ว่า Commercial Enterprise และก็ Education นะคะ โดยกลุ่มลูกค้าก็จะได้แก่บริษัทเอกชนทุกขนาด หน่วยงานรัฐ มหาวิทยาลัย และสถาบันการศึกษาต่างๆค่ะ จุดแข็งที่ช่วยให้การเข้าถึงกลุ่มลูกค้าองค์กรนะคะ นั่นก็คือ ด้วยความที่ COM7 มีเครือข่ายสาขาค้าปลีกทั่วประเทศค่ะ ทำให้การบริการและการจัดการลูกค้าเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและก็ครอบคลุม ธุรกิจที่สามนะคะ เป็นธุรกิจบริการ หนึ่งก็จะเป็นร้าน iCare ก็เป็นทั้งศูนย์ซ่อมและให้บริการสินค้า Apple โดยบริษัทเป็น Apple Authorized Service Provider ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้บริการซ่อมสินค้า Apple ทั้งในและนอกประกัน ปัจจุบันมี สี่สิบเอ็ด สาขา ซึ่งก็มากสุดในไทยที่ได้รับรองจากทาง Apple แล้วก็มีการพัฒนาแนวคิด One Stop Service ผ่านร้าน Apple Premium Partner ที่รวมทั้งการขาย การให้คำบริ การให้คำปรึกษา และให้บริการหลังการขายเข้าด้วยกัน โดยณตอนนี้มี สิบสอง สาขา และก็ยังและมีบริการ iCare Delivery คือการรับส่งซ่อมเครื่องฟรีถึงบ้าน เพื่อรองรับลูกค้าในพื้นที่ไกล และบริษัทก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่าย Apple Care Plus เพื่อเพิ่มความคุ้มครองให้ลูกค้าอีกด้วยค่ะ สองนะคะ ร้าน True by คอมเซเว่น เริ่มร่วมมือกับทาง True ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นก็คือได้รับสิทธิ์ในการบริหารร้าน True Shop ภายใต้ชื่อ True by คอมเซเว่น และก็ให้บริการเหมือนร้าน True Shop ทุกประการเลย โดยได้รับสิทธิ์บริหารงานครั้งละ สาม ปี ปัจจุบันมี เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สาขา ธุรกิจที่สี่นะคะ เป็นธุรกิจค้าปลีกออนไลน์ โดยแพลตฟอร์มหลักๆ ก็จะมี Banana Online ที่รวมสินค้าไอทีกว่า หนึ่งหมื่น รายการ Studio เซเว่น Online อันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการขายสินค้า Apple และก็อุปกรณ์ไลฟ์สไตล์โดยเฉพาะ สาม ก็จะเป็น Education Online นะคะ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะได้ซื้อสินค้าในราคาและโปรโมชั่นพิเศษที่สามารถจับต้องได้ค่ะ โดยช่องทาง เอ่อ การขายเสริมก็จะมีการขายผ่าน Marketplace อย่าง Lazada Shopee TikTok แล้วก็มี e-marketplace แล้วก็ทาง คอมเซเว่น ก็ยังมีระบบ Click and Collect ก็คือการซื้อสินค้าออนไลน์ แล้วก็สามารถรับสินค้าที่หน้าร้านภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการมีการขยายกลุ่มสินค้าออนไลน์ไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจมากขึ้น ห้า นะคะ ธุรกิจประกันภัย เนื่องจากบริษัทเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังประกันภัย เพราะว่าจุดแข็งที่สนับสนุนธุรกิจ เอ่อ ประกันภัยนั่นก็คือการที่ คอมเซเว่น มีฐานลูกค้าที่ชัดเจน แล้วก็เครือข่ายสาขาที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้การเข้าถึงลูกค้าได้หลากหลาย แล้วก็ต่อเนื่อง สามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ประ ประกันที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะกลุ่มของลูกค้าได้ แล้วก็สามารถใช้เครือข่ายสาขา ระบบเทคโนโลยี แล้วก็ศูนย์ซ่อมแบรนด์ชั้นนำช่วยลดต้นทุนในการให้บริการตรงนี้ได้ค่ะ ธุรกิจที่หกนะคะ เป็นธุรกิจค้าส่งมือถือและแกดเจ็ตค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายหลักก็ยังเป็นกลุ่มดีลเลอร์ลูกตู้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางการขายขนาดใหญ่และก็แข็งแรงในแต่ละพื้นที่เลย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บริษัทก็เริ่มทำตัว Distributor อย่างเป็นทางการในไทย ครอบคลุมสินค้าตั้งแต่สมาร์ทโฟน แล้วก็สินค้า ไอ โอ ที และในปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสมาร์ทโฟนแบรนด์ Infinix Denko Honor และ แซด อี แซด ที อี นะคะ แล้วก็มีการร่วมมือกับทาง ที แอล ซี Communication ในรูปแบบของ Full Service Distributor ทำ ทำทั้งการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ แล้วก็มีการจัดจำหน่ายสินค้าแบบครบวงจรทั้งสมาร์ทโฟน ฟีเจอร์โฟน แท็บเล็ต แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็วางแผนที่จะขยายกลุ่มสินค้าอื่นๆในอนาคตด้วยค่ะ ธุรกิจที่เจ็ดนะคะ เป็นธุรกิจเช่าซื้อโดยมีการดำเนินงานผ่านผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า UFund โดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อช่วยนักเรียนนักศึกษาให้เข้าถึงเทคโนโลยี ให้สามารถซื้อสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก ผ่านระบบผ่อนชำระโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตค่ะ ปัจจุบัน UFund มีการให้บริการครอบคลุมกว่า เจ็ดสิบหก จังหวัดผ่านร้านสาขาของ Banana Studio และ U-Store โดยกลุ่มเป้าหมายเดิมก็ยังเป็นนักเรียนนักศึกษากว่า หนึ่งพัน สถาบันนะคะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีการขยายบริการไปยังลูกค้าทั่วไป รวมถึงผลิตภัณฑ์ไอทีใหม่ๆ เช่น โซลาร์เซลล์ ทำให้ลูกค้าทั้งนักศึกษาและบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงสินค้าไอทีและเทคโนโลยีได้สะดวกมากขึ้น ธุรกิจที่แปดนะคะ เป็นธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์หรือ Car Dealer ค่ะ เนื่องจากเห็นโอกาสในการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะคะ จากทั้งนโยบายของรัฐ และก็ความสนใจของผู้บริโภคในเรื่องของทางเลือกประหยัดพลังงานนะคะ ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีการร่วมมือกับทาง Go Integrate ซึ่งได้รับแต่งตั้งจาก จี เอ ซี Ion นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Ion ในไทย โดยเปิดโชว์รูมแห่งแรกที่สีลมซอยเก้าค่ะ ซึ่งประโยชน์จากความร่วมมือนี้นะคะ ก็จะทำให้ขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่สนใจเทคโนโลยีประหยัดไฟฟ้า และก็พลังงานที่ยั่งยืน แล้วก็สะท้อนถึงความสามารถของบริษัทในการตอบโจทย์ตลาดใหม่ๆด้วยค่ะ ธุรกิจที่เก้านะคะ เป็นธุรกิจพลังงานสะอาดหรือว่า Solar Solution นะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทก็มีการร่วมมือกับทางบริษัททาโกะ ที่เป็นหนึ่งในสามของตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลังงานแสงอาทิตย์จากหัวเว่ยนะคะ โดยใช้เครือข่ายร้าน Banana ที่ครอบคลุมทั่วประเทศในการขายสินค้า แล้วก็มีการร่วมมือกับทางแบรนด์ Energy Leaf และหัวเว่ยในการทำธุรกิจนี้ค่ะ แล้วก็ความสะดวกสบายก็คือมีแพ็กเกจสินเชื่อ แล้วก็ทางเลือกการผ่อนชำระทำให้การติดตั้งโซลาร์เซลล์และมันจะง่ายขึ้นแล้วก็คุ้มค่ามากขึ้น มาดูกันที่หัวข้อลูกค้าและก็กลุ่มเป้าหมายนะคะ โดย COM เซเว่น จะแบ่งกลุ่มลูกค้าออกเป็น สี่ กลุ่มนะคะ หนึ่ง จะเป็นลูกค้าขายปลีกแล้วก็รายย่อยค่ะ ก็คือเป็นลูกค้าทั่วไปที่ซื้อสินค้าผ่านหน้าร้านสาขา รวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่ซื้อสินค้าผ่านหน้าร้าน U-Store ที่มีสาขาภายในมหาวิทยาลัยนะคะ สอง จะเป็นกลุ่มลูกค้านิติบุคคลนะคะ ได้แก่ บริษัทเอกชน สถาบันการศึกษา แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะ สาม นะคะ เป็นลูกค้าขายส่งก็จะเป็นทั้งร้านคอมพิวเตอร์หรือว่าร้านสมาร์ทโฟนที่ซื้อสินค้าไปเพื่อขายต่อนะคะ รวมถึงบริษัทที่ จัดหาอุปกรณ์ให้กับภาครัฐหรือว่ารัฐวิสาหกิจ และก็องค์กรเอกชนขนาดใหญ่ค่ะ สี่ จะเป็นกลุ่มลูกค้าออนไลน์นะคะ ก็คือเป็นลูกค้าที่ซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ และก็แอปพลิเคชันออนไลน์ของทาง COM7 นะคะ อันนี้จะรวมถึงทางช่องทาง Marketplace ด้วยอย่าง Shopee และ Lazada นะคะ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะแบ่งพฤติกรรมออกเป็น สอง ประเภทค่ะ ก็คือลูกค้าที่ ดูสินค้าแล้วก็ตัดสินใจซื้อผ่านออนไลน์โดยตรง หรือว่าลูกค้าที่ศึกษาดูสินค้าออนไลน์ แล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้าหน้าร้าน หรือว่าในงานอีเวนท์ที่มีโปรโมชั่นลดราคาค่ะ มาต่อกันที่ช่องทางการจัดจำหน่ายของทางบริษัท COM7 จำกัดนะคะ เอ่อ แบ่งออกได้เป็น สิบสี่ ช่องทางเลย ช่องทางแรกก็จะเป็นร้าน Banana อันนี้จะเป็นสาขาหลัก ในการจำหน่ายสินค้าไอทีค่ะ สอง จะเป็นร้าน Studio เซเว่น ที่จำหน่ายสินค้า Apple แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะคะ สาม จะเป็นร้าน Banana Mobile บี เค เค แล้วก็ King Kong Phone ก็จะเน้นจำหน่ายสินค้าพวกสมาร์ทโฟน แล้วก็อุปกรณ์เสริมค่ะ สี่ จะเป็นร้าน iCare ก็อันนี้จะเป็นร้านศูนย์ซ่อมและให้บริการสินค้า Apple นะคะ ห้า จะเป็นร้าน บี บี Beyond the Box อันนี้ก็จะขายสินค้าประเภท ไอ โอ ที Smart Watch Gaming Gadget แล้วก็อุปกรณ์เสริมค่ะ หก จะเป็นร้าน บี Pay อันนี้จะขาย Gadget แล้วก็อุปกรณ์เสริม เจ็ด จะเป็นร้านแฟรนไชส์ของทาง Banana เองก็จะเน้นขายสินค้าสมาร์ทโฟน แล้วก็ คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ค่ะ แปด จะเป็นร้าน Banana Outlet อันนี้จะเน้นสินขายสินค้า Clearance แล้วก็สินค้าตัวโชว์ หรือว่าสินค้าที่ตกรุ่นค่ะ เก้า จะเป็น Banana Equip อันนี้จะเน้นขายสินค้ากลุ่ม Gaming หรือว่าอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ประกอบค่ะ สิบ จะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ของ Banana Online Studio เซเว่น Online แล้วก็รวมถึง Mobile App ที่ชื่อว่า Banana Online นะคะ สิบเอ็ด จะเป็นร้าน Banana Index อันนี้จะเน้นขายสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก แล้วก็สินค้าไอทีแบบครบวงจรค่ะ สิบสอง จะเป็นร้าน Bebe Phone อันนี้จะขายอุปกรณ์เสริม ของสมาร์ทโฟน แล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะ สิบสาม จะเป็นร้าน About Watch อันนี้ก็จะขายกลุ่ม Smart Watch Gadget แล้วก็อุปกรณ์เสริมค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นร้าน Banana Solar นะคะ อันนี้จะเป็นร้านขายแล้วก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำติดตั้งตัวโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ มาต่อกันที่หัวข้อโครงสร้างการถือหุ้นของบริษัทนะคะ บริษัทมีการเข้าถือหุ้นในหลากหลายบริษัทเลย โอเค มาเริ่มกันที่บริษัทแรกนะคะ นั่นก็คือบริษัท Novus Integration จำกัด สัดส่วนอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เอ่อซึ่งบริษัทนี้ประกอบธุรกิจเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะคะ สอง บริษัท Sinohow สัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบธุรกิจเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และก็การอบรมเพิ่มเติมความรู้ให้แก่พนักงานของบริษัทและก็บริษัทในเครือของ COM7 ค่ะ สาม บริษัท เอ เดป จำกัด สัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบธุรกิจเป็นตัวแทนจำหน่ายขายส่งสินค้า ไอ ที สมาร์ทโฟน ไอ โอ ที และ Accessory นะคะ สี่ บริษัท ดับเบิลเซเว่น สัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบธุรกิจบริหารร้านร้าน True by COM เซเว่น ค่ะ ห้า บริษัท COM7 Holding จำกัด สัดส่วน เก้าสิบเเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ประกอบธุรกิจเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะคะ หก บริษัท Prime Solution and Service จำกัดค่ะ อันนี้จะเป็นการถือหุ้น สี่สิบแปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ผ่านบริษัท Novus Integration นะคะ จะบริษัทก็ประกอบธุรกิจในการให้บริการในด้านการออกแบบ วางระบบพัฒนาโปรแกรม แล้วก็บำรุงรักษาระบบแบบครบวงจรค่ะ เจ็ดนะคะ จะเป็นบริษัท Thunder Fin Fin ที่ประกอบธุรกิจให้บริการเช่าซื้อสินค้าไอทีนะคะ โดยจะถือหุ้นผ่านบริษัท เอ เด็ก จำกัดในสัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปด เป็นบริษัท Solar Nine จำกัดนะคะ ก็อันนี้ประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายโซลาร์เซลล์นะคะ โดยถือหุ้นผ่าน เอ่อ บริษัท COM7 Holding นะคะ สัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้า จะเป็นบริษัท โฟร์ พอ จำกัดนะคะ อันนี้ทำธุรกิจจำหน่ายอาหารสัตว์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยถือหุ้นผ่านบริษัท เอ่อ COM7 Holding นะคะ สัดส่วนอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบ จะเป็นบริษัท iCare ประกันภัยนะคะ ประกอบธุรกิจ เอ่อ ประกันวินาศภัยทุกประเภท ถือหุ้นผ่านบริษัท COM7 Holding สัดส่วน แปดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปจะเป็นบริษัทร่วมนะคะ จะมีประมาณ สาม บริษัทเนาะ หนึ่ง จะเป็นบริษัท Go Integrate จำกัดนะคะ อันนี้ประกอบธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะคะ โดยถือหุ้นสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านบริษัท เอ่อ COM7 Holding นะคะ สอง บริษัท ด็อกเตอร์ Pharma Health and Jewelry จำกัดนะคะ อันนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยา โดยถือหุ้นสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านบริษัท COM7 Holding จำกัดค่ะ และ สาม บริษัท Next Capital จำกัดมหาชนนะคะ อันนี้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะ โดย COM7 ถือสัดส่วนอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปจะเป็นบริษัทร่วมค้านะคะ ก็มี เอ่อ มีอยู่หนึ่งบริษัทค่ะ นั่นก็คือบริษัท ทาโกะ คลีนเทค นะคะ ประกอบธุรกิจนำเข้าและจำหน่ายทั้งปลีกและค้าส่งแผงโซลาร์เซลล์ และก็อุปกรณ์แบบครบวงจรนะคะ โดย COM7 ถือหุ้นสัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านบริษัท COM7 Holding จำกัดค่ะ วันนี้เราก็ได้พามาทำความรู้จัก COM7 นะคะ หุ้นไทยที่ไม่ได้เป็นแค่ร้านขายมือถือ แต่ยังมีการขยายธุรกิจไปในธุรกิจอื่นๆมากมาย อีกทั้ง COM7 ก็ยังมีเครือข่ายที่สาขาครอบคลุมทั่วประเทศ แล้วก็พร้อมปรับตัวเข้ากับตลาดใหม่ๆอีกด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบพอดแคสต์ในตอนนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ